สวัสดีครับ วันนี้ครัวเที่ยวตามใจกำลังจะทำผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ วัตถุดิบเราก็มีปลาดุกให้เราล้างทำความสะอาดด้วยเกลือนะฮะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอประมาณนะครับ ถัดมาก็มี พริกกระเทียมนะฮะมีพริกแกงเผ็ด มีพริกชี้ฟ้าแดงนะครับมีใบมะกรูด มี พริกไทย สดนะฮะ แล้วก็มีกระชายแล้วก็มีมะเขือพวงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมวิธีทำกันครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ นำพริกกระเทียมลงไปผัดนะครับ ให้หอมก่อน ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะครับ ตามด้วยเนื้อปลาดุกนะครับ ใส่น้ำลงไปนะครับ เสร็จแล้วให้เราตามด้วยกระชายนะครับพริกชี้ฟ้า แล้วก็เม็ดพริกไทย พริกไทยอ่อนนะฮะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าใส่ลงไปเลย เดี๋ยวใบมะกรูดเราจะใส่ ตบท้ายนะครับ มะเขือพวงนะฮะ ปรุงรสนะครับด้วยซีอิ๊วขาว รสดีเล็กน้อย นะฮะแล้วก็ผงชูรสเล็กน้อยนะครับ ชิมรสชาติตามใจชอบเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดนะครับ เพิ่มความหอมนะฮะ อันนี้รสชาติโอเคเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวมาชมกันในจานนะฮะ ว่าหน้าตาจะน่ารับประทานเพียงใดนะครับ ครับนี่ก็เป็น ผัดเผ็ดปลาดุกสูตรครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูทำไม่ยากคลิปโดนใจอย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ .com ไปด้วยนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ